เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งซูเปอร์แมน แบทแมน สไปเดอร์แมน หรือกระทั่งไอ้แมลงปอแมน ล้วนมีภารกิจหลักคือการปกป้องมวลมนุษยชนและดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่ใช่ว่าซุปเปอร์ฮีโร่ทุกคนจะมีภารกิจเหมือนกัน เพราะ BG Man แห่งลีโอสเตเดียมไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนยอดมนุษย์ทั่วๆไป
สวัสดีครับ ผม BG Man ครับนายเอกชัยมูลป้อครับชื่อเล่นชื่อปอนครับ
BG Man นับเป็นมัสคอตตัวใหม่แกะกล่องของบางกอกกลาส FC ซึ่งเกิดจากกลุ่มแฟนบอลที่ช่วยกันสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาควบคู่กับ BG Girl และลงขันกันไปตัดชุด BG Man มาด้วยจำนวนเงินถึง 4,000 บาท โดยมีแรงบันดาลใจจากเหล่ายอดมนุษย์นั่นเอง สำหรับคอนเซปต์ของ BG Man ก็ไม่ต่างจาก BG Girl ละครับ สดใสสนุกสนาน แต่ BG Man จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เหมือนกับซูเปอร์แมนที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียว แบทแมนก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียว สไปเดอร์แมนก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียว หรือกระทั่งไอ้แมลงปอแมนก็ยังมีเพียงแค่หนึ่งเดียว แต่หน้าที่หลักๆของ BG Man ก็คือสร้างสีสันความตลกบกฮาให้กับแฟนบอลในลีโอสเตเดียม และที่สำคัญคือ
ก็จะได้ปกป้องและบิดเกิลไงครับอ๋อนั่นแหละครับผมคือเทพเจ้าความหื่นเทพเจ้าความหื่นเทพเจ้าความหื่น
เอ๊ะ ไอ้ปกป้องแรบบิทเกิลเนี่ยพอจะถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์ความถูกต้อง ไม่ให้สาวๆกระต่ายน้อยตกเป็นเหยื่อของเสือร้ายที่แฝงตัวมาในสนาม แต่ไอ้ที่ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความหื่นเนี่ย มันยังไงยังไงอยู่นะครับ รู้จักตัวละคร BG Man กันไปแล้ว แต่ความจริงแล้วตัวจริงของคุณเอกชัยมูลป้อ มีอาชีพเป็นนักออกแบบใช่นะครับ ซึ่งการมาเป็น BG Man ในครั้งนี้ นอกจากจะสร้างความกลุ้มใจให้ผู้ปกครองของตัวเองแล้ว ยังไม่ได้ตังค์อีกด้วย ต้องเรียกว่ามาด้วยใจจริงๆ และที่สำคัญคือ เขาบอกว่าตัวจริงของเขา
เป็นคนซีเรียสมากครับ ไม่ค่อยยิ้มนะครับไม่ค่อยยิ้มนะครับ
แหม่เล่นตอบมาแบบนี้ จะไม่เชื่อก็คงไม่ได้ แต่ผมคนหนึ่งแหละครับ ไม่เชื่อ สุดท้ายก็ไม่รู้ว่า BG Man จะช่วยให้ทีมกระต่ายแก้วบางกอกกลาส FC มีผลงานสะเดาแค่ไหนในศึกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก 2010 แต่ที่แน่ๆ การเข้ามาสร้างสีสันด้วยใจรักจริง โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆของ BG Man จะทำให้แฟนบอลที่เข้ามาในสนามได้ฮาแตกอย่างแน่นอนทีเดียวครับ